มีออกแบบปกครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังสืออิงไปทางการ์ตูน การ์ตูนประกอบหนัง การ์ตูนประกอบเกม การ์ตูนสั้น ถวายในหลวง การ์ตูนสั้นประกอบนั่นประกอบนี่อะไรเงี้ยครับ รวมถึง เมื่อสองปีที่แล้วมีโอกาสได้ออกแบบ character animation ครับสองปีมาแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ยังทำอยู่ จังหวะหนึ่งที่เลือกได้ แล้วเราสายเยอะเกินไป มีงานสารพัดงานเข้ามาอะไรเงี้ยครับ มีทำโน่นไหมทำนี่ไหมครับทำโน่นไหมทำแล้วเราเริ่มสเปซสปะแล้ว เราเริ่มใช้โอกาสเปลืองละอะไรประมาณนี้ผมว่า ผมก็ผ่านจุดนั้นมาจนรู้สึกว่าผมก็ต้องกลับมาโฟกัสที่การ์ตูนอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็พยายามแบบตัด job อื่น งานอื่นๆก็พยายามตัดออก พยายามอยู่งานหลักให้มากที่สุดครับ